ยินดีต้อนรับประจำนะด้วย เอาแล้วครับฟรีคิกยกมาจังหวะนี้เก็บได้อ้าวและจะโต้กลับเร็วครับ ที เอ็น ดี เอฟซี
ฮะ
ไปแล้วแทงมาจังหวะนี้ต้อมบางโพต้อมบางโพไหวไหมลูกนี้ไม่ได้ นายกไหวไหมครับนายกอเนกไหวไหมครับ น่าน่าจะโดนเทียบนะ โอเคครับไปกันต่อ เอาละครับบอลยังอยู่ที่ทางด้าน แจ็คกีลิตครับวางมาไม่ท็อป first touch จังหวะนี้โอ้โห อาจารย์สาวเปล่า
ขาอ่อนพี่ขาอ่อนนะพี่
อาจารย์สาวเปล่าโอ้โห ใครเตะพี่ท็อป
ซ้ายได้ซ้ายได้
งามไส้ครับขาอ่อนครับ เอาละครับลูกนี้แล้วเสียบอลครับออฟชาคิด
สวยไป
ฝากมาที่ทางด้านแดนกลาง ขยับมาจังหวะนี้ครับออกด้านซ้ายครับต้อม ต้อมบานโพ ต้อมจับขยับเข้ากลาง บอลยังอยู่ที่ทางด้านเนตรบารมีเอ็กพลังเพื่อนครับตัดบอลได้ครับ เอาแล้วครับบอลยังอยู่ที่ทางด้าน
พี่ชัยพี่ชัย
แล้วว่ายังไง โอ้ยเอาครับนี่แหละครับ นี่ครับยกมือไหว้อีกแล้วครับเต้ยติวเตอร์เบอร์นาชิป
พี่ชัยพี่ชัย
เปลี่ยนนิ้วแล้วครับวนนิ้วแล้ว
พี่ออสเป็นพี่ออสคนเลย ไอ้เป็ดเป็ดเป็ดเอกเป็ดเอก ไอ้เป็ดเอกอะเอกหน่อยอะ
บอลที่เดินอ้ำเจียบงไส้เกี่ยวครับขยับเปลี่ยนแกนมาที่ออส
ตาตามมา
อภิชาติ ฝากเข้ากลางครับวันนี้ อย่างอยู่ที่ทางด้านหมายเลขสิบห้าครับ
เราเคาะกันไม่ได้อะ
แทงมา ลูกนี้ให้มาจังหวะนี้ครับ
มาใครจะเล่นมาดิ
เอาแล้วครับบอลอยู่ที่ทางด้านริมเส้นขวา ลูกนี้บอลออกตัดออกข้างไป
มันรับกันต่ำไปหน่อยอ่ะ
อย่างอยู่ที่ทางด้านแล้วว่ายังไงจริงลูกนี้โอ้โหยังติดเซฟ เอาครับจะเก็บได้ครับเนตรบารมีเอ็กพลังเพื่อน จัดโต้ครับแล้วครับวางบอลมาที่นัทแจ็คกิริโถ
ไปเอาไปเอาไป
เอาครับพัดที่ทางด้านพี่ท็อปพี่ท็อปเจออ้ำจีระบบสเกียวท็อปลูกนี้แล้วโดนตัด